สวัสดีครับ ก็ผมดรพงศักดิ์นะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเยี่ยมบ้านคนป่วยกับที่ป่วยด้วยการเป็นโรคหัวใจนะครับ ก็มาเยี่ยมถึงบ้านแถวพระรามสองกรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำผู้ป่วยให้แนะนำชื่อนะครับนามสกุลให้กับท่านผู้ชมทางที่กำลังชมกับเราอยู่นะฮะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็รายละเอียดการเจ็บปวดเป็นอย่างไร และเหตุใดถึงได้มาเจอผลิตภัณฑ์คอนโทรลของเรานะครับ ก็คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อชันชัยนายชันชัยแก้วศรี
ครับ
ครับเป็นชื่ออาริฟีนนะครับชื่อ
ครับ
อิสลาม
ครับ
ก็ มาเจอ คอนโทรลดีนี่ มีคนแนะนำ
ครับ
ชื่อ นิฮาซึ่งเขาเป็นคนสนิทกันเขาก็มาแนะนำให้ไปลองใช้อันนี้ดู ก่อนที่ผมจะผ่าตัด
ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในมือเนี่ยนะฮะ
ครับตัวนี้ฮะอันนี้นะครับครับ
ตัวเนี้ยฮะ ตัวนี้นะครับคอนโทรลดีเนี่ยนะครับ
ครับผม
ครับ
เสร็จแล้วผมก็ รับไว้พิจารณาว่าจะทดลอง
ครับ
รับประทานดูว่ามันจะจริงอย่างที่ เข้ามามาเสนอไหม
เป็นยังไงเขาถึงมาแนะนำครับ
ก็เขาเห็นว่าเป็นโรคหัวใจ
โอ้ฮะ
กล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงาน แล้วก็ เคยไปใส่บอลลูนมาแล้ว
เห็นบอกว่ามีถึงสามอย่างเลยนะฮะโรคหัวใจตีบ
สามเส้น
หัวใจโต
หัวใจโต
และหัวใจรั่ว
ลิ้นหัวใจรั่วครับ
ลิ้นหัวใจรั่วโอ้ถึงสามอย่างเลย
สามอย่างสามอย่าง
ครับ
คือคือหมอวินิจฉัยออกมาว่า ควรจะไปใส่ เครื่อง ไอ ซี ดี
โอ้ฮะ
แต่นี้ระยะเวลาที่หมอนัดนี่มันนัดข้ามเดือน
ครับ
คือ เดือน เอ่อ เดือนกุมภาคือไปหาหมอวันที่ห้าเดือนกุมภาแต่หมอนัดวันที่ยี่สิบแปดเดือนกุมภาถึงจะผ่าตัด ใส่เครื่อง ไอ ซี ดี ทีนี้อาการนี้มันมันมันรุนแรงน็อกสองครั้งสามครั้ง
โอ้
คือน็อกนี่มันไม่มันไม่มันก็เหมือนนักมวยโดนน็อกอะไร
ครับ
แต่ว่า โรงพยาบาลเขาน็อกนี่เขาเอาเครื่องเครื่องปั๊มหัวใจ
ปั๊ม โอ้ครับ
ปึ้งเท่านั้นแหละ
ครับ
คือ
ก็กระตุกขึ้นมานะ
คนคนกระตุกขึ้นมาหัวใจถึงจะทำงานถึงจะฟื้นขึ้นมา
ครับ
เป็นเป็นคนมีชีวิตต่อไปได้
โอ้ครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วผมก็เลยโอ้ทำไมนานจัง จากวันที่ห้า ไปถึงวันที่ยี่สิบแปด
เสียค่าใช้จ่ายแพงไหมฮะ
กว่า สี่แสนกว่าบาทครับ
สี่แสนกว่าบาท
สี่แสนกว่าบาทเฉพาะเครื่องสองแสนค่าจิปาถะหมอ
โอ้ โอ้แล้วกลับมารอที่บ้านเพื่อรอการรักษาต่อไป
ค่าหมอ กลับมารอ คือกลับกลับมากลับมาคือมารอนัดคือเริ่มแรกก่อนนะ
ครับ ครับ
คือตอนตอนตอนที่วันที่ห้าเนี่ยหาเขามาหาแล้วเขาเอาคอนโทรลมาให้ทดลอง ทดลองกินแล้ว คือตอนแรกก็กินไปสามสามวัน เอ๊ะมันอาการมัน มันมันปกผิดปกติมัน อ่าเหนื่อยมันอะไรผมเข้าใจว่าร่างกายเรา มันทำปฏิกิริยากับ กับอาหารเสริมตัวนี้เพื่อจะปรับปรุงให้เข้าให้เข้ากับ
โอ้ฮะ
คุณภาพของอาหารเสริมตัวนี้
โอ้ครับ
เพื่อเพื่อมันจะ running เอนไซม์มันจะได้ running ไป
โอ้ฮะ
ไปกลับไปเซลล์
ทราบด้วยนะฮะว่าร่างกายเราดำเนินชีวิตด้วย
คือ ครับครับ
การใช้เอนไซม์ในการย่อยอาหารเพื่อนำอาหารเข้าสู่ร่างกายนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ใช่
นะฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วผมก็เลย ไม่เป็นไรนะ เขามาเสนอเราเขาต้องมีของดีมาให้เรา
โอ้ครับ
ถ้าถ้าถ้าเขาไม่มีของดีเขาคงไม่มาเสนอให้เรา
ครับ
รับประทานก่อน
ครับ
ทดลองดูก่อน
โอ้เหรอฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วผมก็เลย
โอ้
ไปโรงพยาบาลอีกมันมันอาการมันจะวูบ
ทานไปสามวัน
ครับ
ครับ
อาการมันจะวูบ
อืม
ผมก็ เข้าโรงพยาบาลเขากันไว้เพราะว่ามันวันที่ยี่สิบแปดมันนาน
โอ้ฮะ
กว่ากว่าจะหมอนัด เสร็จแล้วหลังจากนั้นมาหมอเขาก็ไม่ให้ไปก็ไปใช้ยาธรรมดากินเพื่อประคองมาเท่านั้นเองส่วนโรคหัวใจมันก็ดำเนินการไปของมันอย่างนั้น พอพอเสร็จแล้วผมก็เลย กลับมากินอีกครั้ง เพื่อดีกว่าเราไม่มีอะไรที่จะมาเสริมให้ให้ให้ประคอง
อืม
ชีวิตเราให้รอดไปถึงวันที่ยี่สิบแปด
โอ้ฮะ ครับ
ปรากฏว่าโชคดีที่โรงพยาบาลศิริราชเขาโทรมาหาผมวันที่ ก่อนวันที่ยี่สิบ วันประมาณวันที่สิบแปด เขาโทรมาเขาบอกว่าขอเลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบในการผ่าตัดใส่เครื่อง ไอ ซี ดี ที่ที่เครื่องเขาเรียกว่าเครื่องกระตุกหัวใจ
อืมเป็นมอเตอร์เนี่ยนะ
ครับเนี่ยเป็นเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม โอ้ครับครับ
ผมจะดูแล
เดี๋ยวผมถือคอนโทรลให้ไว้ก่อนนะครับ
ครับ
โอ้ใส่อย่างนี้ไว้เลย
ว้าวครับ
คือผ่ากรีด
ผ่ากรีด
กรีดแล้วก็ใส่เครื่องลงไปตรงจุดนี้
กรีดแล้วก็ ยัด ยัดเครื่อง ยัดเครื่องเข้าไป้ใต้ผิวหนัง
โอ
แล้วก็เสียบ เส้นลวดลงไปกล้ามเนื้อหัวใจด้านซ้าย
โอ้ ครับ
เส้นหนึ่งแล้วก็ด้านขวาเส้นหนึ่ง
ครับ
เพื่อเพื่อให้มันเป็นกระตุกเป็นไฟฟ้ากระตุก
โอ้ฮะครับ
กระตุกให้ให้ให้หัวใจ work ให้หัวใจกล้ามเนื้อมันบีบบีบให้เลือดมัน
ครับ อ่า คือระหว่างไอ้เราเอ่อคุณพี่กำลังรอการใส่เครื่องนี้จากโรงพยาบาลเนี่ย
หมุนเวียน ครับ
ก็เลยเอ่อต้องหาอาหารมานะครับในการดูแลสุขภาพเพราะ
ต้องกินตัวนี้ต่อ ครับ ครับคือคือผมกินตัวนี้ต่อผมตัดสินใจแล้วเพราะว่าถ้าไม่มีตัวตัวหนึ่งเข้ามา
อืม
ช่วยเหลือเรายาโรงพยาบาลนี้มันยาเม็ดเล็กๆอ่ะ
ครับ ครับ
สี่ห้าเม็ดเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะว่าเรากินมาเป็นปีแล้วยานั้นอ่ะมันไม่เคยช่วยอะไรให้เราดีขึ้นเลย
อืม อืมอาการไม่เปลี่ยนแปลง
มีแต่เหนื่อยแล้วก็มีแต่จะวูบ
โอ้ฮะ แล้วเห็นทราบว่าพอหลังจากคุณพี่ทานตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้ไปสักระยะหนึ่งแล้วก็มีการตรวจที่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
ลง อ่าตรวจแล้วก็
แล้วคุณหมอก็ถามถามว่าไปทานอะไรมาครับ ใช่ไหมฮะมีมีคำถามนั้นเกิดขึ้นเหรอฮะ
ก็ เขาถามมาเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
เราก็ไม่กล้าบอก
ฮะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงล่ะฮะ
มีคือเลือดนี่มันเปลี่ยนแปลง
ครับ
จากสีข้นดำเนี่ยเป็น
ครับ
สีแดง
จากปกติเจาะไปแล้วเนี่ย
อ่า
เลือดมันออกมาที่จะต้องตรวจไปตรวจเลือดเนี่ยนะมันสีดำนะฮะสีดำข้น
สีดำข้น ครับ
นะฮะแต่พอทานตัวนี้ไปนานไหมฮะทานไปครึ่งเดือนได้ไหม
ก็ ประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือนแล้วไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ก็ปรากฏว่าเป็นเลือดสีแดง
สีแดงใส
สีแดงผาดสีแดงผาดแล้วนะ
โอ้สีแดงผ่านเลยจะไม่เคยมีมานี่กี่ปีฮะกี่ปีฮะ
ครับ ไม่เคย สามปีสี่ปีแล้วไม่เคย
สามปีสี่ปีครับ
แล้วก็พยาบาลเขามาเจาะเลือดที่ขาก็ไม่ไม่ไหลออกมา
ไม่คือเจาะเจาะที่มือนี่ไม่ไม่ออกแล้วก็เลยไปเจาะที่ที่ขาต่อ
อ่า ขา เพราะว่าเขาต้องการเลือดไปตรวจ
อ๋อ
ที่โรงพยาบาลกลาง
โอ้มันมันมันสุขภาพแย่ขนาดนั้นเลยนะฮะคือขาที่มือนี่ไม่สามารถเจาะเลือดได้แล้วก็ต้องไป
แย่ คือข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างเลือดไม่ไม่ไม่หมุนเวียนแล้วไม่ไหลแล้ว
โอ้เริ่มไม่ไหลแล้วครับ
อ่ามันจะไหลเฉพาะบริเวณ
เพราะมีปัญหาเรื่องหัวใจว่างั้นเนี่ยฮะ
ครับ ครับหัวหัวก็
ครับเดี๋ยวผมถือผลิตภัณฑ์นี้ก่อนก็ได้
หัวหัวก็ไม่ไม่ไม่ไหลขึ้นมันจะวูบอยู่เรื่อย
โอ้ครับ ครับ
ตาตาจะหลับเรื่อย คือพูดง่ายๆว่า
อืม
เสี่ยงตายนี่ ทุกวินาทีเลย
โอ้ครับ
ในระหว่างเป็นโรค หัวหัวใจ
ตัวนี้นะโรคหัวใจเนี่ยนะครับอืม
ตัวนี้อยู่ พอได้ตัวนี้มาเรามากิน เริ่มช่วยได้ เหลืออยู่สามเม็ดอ่ะก่อนถึงวันที่ยี่สิบที่จะผ่าตัด
ครับ
ผมก็กินจนหมด
โอ้ครับ
ยังไงเหลืออยู่สามวันมันคงไม่เป็นไรมั้งเพราะว่ายังไงผมรู้ว่า
ครับ
ยา
เออ
การเสริมตัวเนี้ย
ฮะ
ช่วยพยุงอยู่
โอ้ฮะ
ช่วยพยุงอยู่เพราะว่าผมก็รู้พอสมควรว่า
เห็นบอกเห็นบอกว่าเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดในระหว่างการผ่าตัดเลยฮะ
ก็ มี มีพอสมควรเลย
แล้วฮะ
เรื่องเรื่อง การผ่าตัดคือเขาก็จะปั๊มแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ปั๊มไม่ถึงขนาดต้อง
อ๋อไม่ต้องถึงขนาดขั้นปั๊มหัวใจ
อ่า ไม่ต้องปั๊มหัวใจ
เพราะว่าเราสามารถที่จะทนทนทานมีการมีร่างกายทนทานต่อการรอการผ่าตัดได้ระหว่างผ่าตัดเนี่ย
ท่าน อ่า คนสดๆเนี่ย
ครับ ครับ
คนที่ไม่สลบไม่อะไร
ครับ
เข็นขึ้นเตียงผ่าตัด
โอ้ฮะ
แล้วก็นอนหงายถอดผ้าออกหมด
โอ้ครับ
แล้วก็ก๊อตเทปคาด
ครับ
คาดหน้าอก
ครับ
แล้วก็ผูกมือ
ครับ
แล้วกรงเหล็กครอบหัว
โอ้ฮะ
มีดกรีด
โอ้
สดๆเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องฉีดยายาชาอะไรเลยนะฮะ
ไม่บริเวณนี้หัวใจนี่ทาฉีดยาชาไม่ได้นะครับ
โอ้
ไม่มีการวางยาสลบ
นะฮะ อ่า
ฉีดยานอนหลับ
อ๋อ
แต่ผมนึกภาพออกว่า ต้องเป็นแบบนั้นแน่นอน
โอ้
กรีดแล้วก็เอาเครื่องนี้เสียบเสียบเข้าไป
เสียบเข้าไปเลย อืม
คนสดๆนะคนเป็นๆเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้
ครับ ครับ แต่ก่อนหน้านี้คืออาการอ่อนเพลียแล้วก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง
ถ้าไม่มีคอนโทรลตัวนี้นะ
อ๋อฮะ
ไม่มีทางจะไปท้นเจ็บขนาดนั้นได้
โอ โอ้ครับ
เขียวหมดเลยแขนเขียวหัวนี่เจ็บหมดเลยเพราะว่าเพราะว่าคนนี่มันเจ็บนี่มันจะดิ้น
ครับ อ๋อฮะ แล้วหลังจากกลับจากการผ่าตัดมาแล้วเนี่ยแผลหาย
ก็
สนิทหมายถึง
หายหายสนิทภายใน
ดีไหมฮะ
ภายใน สองอาทิตย์ครึ่ง
สองสัปดาห์เองเหรอ
ครับ
ฮะก็แผลเริ่มผนึกตัวเองนะครับ
หายส ครับ ผนึกตัวเอง
แล้วตอนนี้อาการเหนื่อยหอบเมื่อเทียบกับตอนอื่นๆโอ้ฮะเพราะว่ามีเครื่องด้วย
ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีแล้วดีขึ้น
แล้วก็มีอาหารที่จะช่วยบำรุงร่างกายด้วย
มีเครื่องด้วย ครับ ครับ
นะครับ
คือตัวนี้เสริมตัวนี้เสริมได้เยอะมาก
ครับ วันหนึ่งทานเยอะไหมครับคุณพี่ครับ
เพราะ ก็ เช้าหลังอาหารเช้าเที่ยงเม็ดหนึ่งแล้วก็ ก่อน
หลังอาหารสี่มื้อ
ก่อนหลังอาหารเย็นเม็ดหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่ง
โอ้ครับ ก่อนนอน อีกหนึ่งครั้งโอ้แค่นั้นเองเหรอฮะ
ครับ ครับแค่นั้นเอง
ฮะ
แล้วก็ แล้วก็มองนอน ฟังดูอาการไป ว่า จะมีปฏิกิริยาอะไร
โอ้ครับ
คือคือทุกอย่างดีขึ้นเพราะเราหายใจคล่องขึ้น ช่วงก่อนที่ยังไม่ผ่าตัดนะคือผมสังเกตนะผมผมรับอันนี้เข้าไปแล้วผมก็สังเกต ดูร่างกายของตัวเองแล้วก็ดูปฏิกิริยา
อืม
ที่มันเกิดขึ้นว่าผลบวกหรือผลลบ
คือคือทั้งตัวเราก็สามารถตอบได้
พอพอ ข่าว
ผลทางการแพทย์ที่ระหว่างคุณหมอเอาเลือดเราไปตรวจก็ตอบได้
ครับ ตอบได้
และระหว่างที่เราทำการผ่าตัด ระหว่างที่เรานอนรอการผ่าตัด
ครับ
และช่วงระหว่างรอการผ่าตัดก็ตอบได้
ครับ ครับ
นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวลองฝากคำแนะนำให้กับคนที่กำลังชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ
เผื่อเขาเกิดมีปัญหาโรคหัวใจ
ครับ
ผมต้องเรียนให้อันผู้ชมทราบก่อนนะครับว่าคุณพี่คนนี้นะฮะท่านป่วยเป็นถึงสามโรคหัวใจ
ครับ
ในร่างกายคนคนเดียวนะฮะเดี๋ยวยังไงลองคำให้คำแนะนำ
หัวใจหัว ครับหัวใจโตแล้วก็ เส้นเลือดตีบ
โอ้ฮะ
ใส่บอลลูนสามเส้น
โอ้ฮะ
ก็ยังนอกอยู่
ครับ
แล้วก็ลิ้นหัวใจรั่ว
ครับ
คือคือลักษณะอย่างนี้ถ้าภาษาหมอเขาเรียกว่าโคม่า
โอ้ฮะ
ขั้นขั้นโคม่า แล้วก็อยากจะแนะนำว่าถ้าท่านมีอาการ เวียนหัวหน้ามืด
ครับ
เป็นลมอย่านึกว่าเป็นลมธรรมดานะ
ครับ
เพราะว่าเลือดเนี่ยมันไปเลี้ยงหัวใจเราไม่พอแล้วหัวใจเราทำงานช้าลงไม่สามารถบีบเลือดไปเลี้ยงสมอง
ครับ
สมองไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงมันก็จะ วูบดับเป็นลมชั่วครั้งชั่วคราวนั่นแหละคือการเริ่มต้นของหัวใจ
ครับ
โรคหัวใจโรคหัวใจไม่ใช่รักษาได้ง่ายๆแล้วก็บางคนนี่ผ่าตัดยกยกโครงเลย
ครับ ยกเครื่องเลยนะฮะ
ยกกระดูกออกเลยทั้งแถบเลย
โอ้ ฮะ
ผ่านะ
ครับ
ถ้าถ้าเส้นเลือดหัวใจเรามีสองเส้นเส้นใหญ่
อ๋อฮะ
มันออกมาทางด้านขวาด้านซ้าย
ครับ
นะครับเราเราถ้าสองเส้นเนี่ยมัน ไขมันมันเป็นอุดตันหมดเนี่ยยกเลย ยกทั้งแถบเลยด้านนี้
โอ้ฮะ
ตัดกระดูกออกทั้งแถบแล้วยกออกแล้วก็เอา ไปดูดเอาไขมันในเส้นเลือด
อืม
ออก แล้วก็ทำบายพาสเขาเรียกว่าบายพาสอ่ะ
แล้ว ครับ
แล้วก็ต่อ
อืม
ต่อบายพาส
ครับ
ไม่ให้ไม่ให้วิ่งตรงไม่ให้เลือดวิ่งตรงให้วิ่งอ้อม
ครับ ครับ
แล้วก็ปิดกระกระโหลกโครงกระดูกเข้าไปแล้วก็เย็บกลับคืน
แล้วแล้วคอนโทรลเนี่ยจะพอจะเป็นความหวังสำหรับคนป่วยที่กำลังชมอยู่ไหมฮะที่เขาป่วยเป็นโรคหัวใจ
ถ้าหากว่าใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้นะฮะ
ครับ อ่า
ถ้าท่านรู้ว่าท่านเริ่ม เป็นโรคหัวใจความดันหรือ อ่าลิ้นหัวใจรั่วเนี่ย รีบ รับประทานเลยเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย
โอ้ฮะ
เราก็มีก๊อกสอง
อ่า
ก๊อกแรกคือเราไปหาหาโรงพยาบาล
อ่า
หมอมันก็ตรวจตามตำราตรวจตามตำรา
เอาฮะ ครับ
อ่าเป็นลมมาอย่างนี้นะต้องใช้ยาตัวนี้นะ
อ่า อ่าครับ
กินยาเป็นกรรม
ครับ
แล้วยาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงเยอะมากยาเคมี
อ๋อฮะ
มันมันมัน
อันนั้นก็เป็นเป็นสิทธิของคุณหมอที่เขาจะมีวิธีการทางการแพทย์ไปแต่อันนี้เป็นก๊อกสอง
ร่างกาย ครับ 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 ใช่แต่ว่า อันนี้เป็นก๊อกสอง
เป็นก๊อกสองเป็นอาหาร
ที่ที่มันจะ
ครับ
ช่วยเหลือเรา
อ๋อฮะ
ให้เราโชคดีถ้าเราไม่เป็นหนัก
อ่าก็ฟื้นเร็วหน่อย
เราฟื้นเร็ว
อ่าฮะ
พอฟื้นเร็วเสร็จ เราอาจจะไม่ต้องไปผ่า
อ่า
หน้าอกก็ได้
หนักขนาดนี้ถ้าสมมุติว่าย้อนเวลากลับไปได้ถ้าเจอตัวนี้ก่อนก็น่าจะดี
ผมก็ต้องใช้ยาตัวใช้อาหารเสริม
<laughs> ใช้ตัวอาหารเสริมตัวนี้ก่อนนะ
อาหารเสริมตัวนี้ก่อน
ครับโอเคครับ
เพราะยังไงยังไงผม แค่ผม รับประทานแค่กระปุกเดียวผมก็รู้แล้วว่า
อ่า ครับ
คุณภาพขนาดไหน
ก็ ก็วันนี้ก็เลยระยะเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมขอฝากคอนโทรลดีไว้
ครับ
ในการดูแลสุขภาพสำหรับ
ครับผม
อุตส่าห์ตัดสินใจนะฮะวันนี้นอนรอเห็นทราบข่าวว่ารอสักระยะหนึ่งนะก็ยังไงเอาไว้ดูแลสุขภาพนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีความคืบหน้าหรือว่ามีคนป่วยยังไงนะครับก็คงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ ขอบพระคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ครับ โอเคครับในแง่